我要等他讲是不用出现。
ราดหน้าใช่ไหมครับ
อืม
ราดหน้าไต้หวันนะครับ
นั่นไต้หวันก็อร่อยเหมือนกันนะ มีส่วนร่วมเลย
อร่อยครับอร่อยไหมครับ
ก็อร่อยเหมือนกันครับ
อร่อยครับ
ครับผม
ครับ ใช้พลังงานเยอะนะครับ
ทั้งวัน
ราดหน้าไต้หวัน สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผม Lo ming อามีนะครับและเพื่อนๆนะครับนักปั่นนะครับ คุณปีชานะครับ ครับ คุณสายันนะครับ แล้วก็คุณเก่งนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับวันนี้เรามีทริปไปเที่ยวที่ไหนครับ
การกินสั้น
จินซันนะครับ
เป้าหมายที่เรา
ครับแล้วก็จะผ่านทะเลนะครับเพื่อนๆสองข้างทางนะครับวิวสวยงามมากนะครับ
ทะเล
ครับฝั่งซ้ายเป็นทะเลนะครับ ฝั่งขวาเป็นภูเขานะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆติดตามทริปของเราไปนะครับ เส้นทางจักรยานของเรานะครับเพื่อนๆติดตามเลยครับผม
วันนี้หลายกิโลวันนี้หลายกิโลมาก
หลายกิโลนะครับ ประมาณ ยังไม่รู้นะครับ <laughs> กี่กิโลนะครับ
น่าจะมี100ครับ
ครับ ครับเพื่อนๆติดตามเลยครับผม แล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับ เต็มร้อยนะครับ
ร้อยครับ
เต็มร้อย คุณพี่ชานะครับวันนี้เต็มร้อยนะครับ80ใช่ไหมครับอีก80นะครับอีก20นะครับ <laughs> มาที่บ้านนะครับ คุณเก่งแล้วครับ เต็มที่ใช่ไหมครับ โอ้ยบรรยากาศสวยงามมากนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่จินซันนะครับ จินซันเหล่าเจนะครับ ระยะทางก็จะประมาณ 80-90 กิโลนะครับเพื่อนๆไปกลับก็100 กว่ากิโลนะครับ บรรยากาศสองข้างทางสวยงามมากนะครับฝั่งหนึ่งเป็นทะเลนะครับฝั่งหนึ่งเป็นภูเขา เพื่อติดตามเส้นทางจักรยานของเราไปนะครับ ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะนะครับเพื่อนๆ มีการจัดงานนะครับวันนี้นะครับ สวนสาธารณะตรงนี้สวยงามมากนะครับ ก็คือเส้นทางจักรยานที่เราผ่านไปนะครับ ครับตอนนี้ก็คือพวกเรากำลังรอข้ามถนนนะครับเพื่อนๆ เป็นเส้นทางจักรยานนะครับ ไป ข้ามไป มีรักษาความระบบปลอดภัยดีมากนะครับที่ไต้หวันนะครับ บอกว่าเส้นทางจักรยานไต้หวันนะครับ น่ามาปั่นมากเลยครับสวรรค์ของนักปั่นนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเขาตกแต่งและมีความปลอดภัยนะครับ ครับ ฝั่งนั้นก็เป็นสะพานกวนตูนะครับเพื่อนๆอีกสักครู่ผมจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับเพื่อนๆเพื่อไปเก็บบรรยากาศนะครับ ไปที่จินซันต้องข้ามแม่น้ำตั้นสุ่ยไปนะครับ วันนี้มีนักปั่นเยอะแยะเลยนะครับ หลายกลุ่มนะครับ ครับเพื่อนๆตรงจุดนี้ก็จุดพักผ่อนของเราจุดแรกนะครับตรงนี้ข้างหน้าก็คือสะพานกวนตูนะครับเพื่อนๆจุดพักผ่อนนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆทุกคน
นี่อากาศดีมากครับผม
อากาศดีมากใช่ไหมครับ วันนี้จุดสุดท้ายของเราคือจินซันใช่ไหมครับ จินซันใช่ไหมครับ
นะจินซันวันนี้เราจะไปทะเลจินซันแล้วผม
จินซัน อ๋อครับ
ครับเป้าหมายของเรา
ระยะทางประมาณ70กว่ากิโลนะครับไปถึงจินซันใช่ไหม
น่าจะเกินครับผม
ประมาณนี้เนาะประมาณนี้เกินใช่ไหม
เราจะไปดู เขื่อนปฏิกรณ์นิวเคลียร์
อ๋อครับครับครับ เพื่อนๆติดตามเส้นทางจักรยานของเรานะครับ
น่าจะเพราะว่ามัน
ตรงนี้เป็นแม่น้ำตั้นสุ่ยนะครับเพื่อนๆไหลลงไปที่ตั้นสุ่ยนะครับตรงนี้ก็คือสะพานกวนตูนะครับผมเคยทำคลิปครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆติดตามเส้นทางจักรยานของเราไปครับติดตามไปครับผม ครับเพื่อนๆฝั่งนี้ก็คือ แม่น้ำตั้นสุ่ยนะครับ ไหลตกทะเลนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานกวนตู้นะครับเพื่อนๆสะพานกวนตู้นะครับ ตรงนี้คือสะพานกวนตู้นะครับ เราจะไปข้ามไปฝั่งอีกหนึ่งนะครับ เพื่อนๆติดตามไหมครับผม ครับเพื่อนๆฝั่งซ้ายมือก็คือ แม่น้ำตั้นสุ่ยนะครับแม่น้ำตั้นสุ่ย นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็คือป่าโกงกางนะครับเพื่อนๆด้านข้างเป็นป่าโกงกางนะครับ ไปแม่น้ำตั้นสุ่ยนะครับ ตรงนี้ครับป่าโกงกางนะครับ อันนี้เป็นท่าเรือนะครับท่าเรือ พักผ่อนนะครับ ครับด้านหน้านู้นก็เป็นแม่น้ำตั้นสุ่ยนะครับไหลตกลงไปที่ทะเลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานีตั้นสุ่ยที่คนไทยนิยมมาเที่ยวนะครับ ตรงนี้นะครับ วันหลังผมจะไปรีวิวให้เพื่อนๆชมนะครับ
มันเห็นการถ่ายรูปมันจ้างภาพของบุญ
ตรงนี้ก็คือ ถนนคนเดิน ตั้นสุ่ยนะครับ เราจะต้องผ่านเส้นทางนี้นะครับ วันหลังเราจะมาเก็บบรรยากาศตรงนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆติดตามไปนะครับ ตรงนี้ก็คือถนนคนเดินตั้นสุ่ยนะครับ เพื่อนตรงนี้ก็คือสถานีไฟฟ้าตั้นสุ่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเส้นทางที่เราผ่านมานะครับ สถานีไฟฟ้าตั้นสุ่ยนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะข้ามไปถนนใหญ่นะครับ สวยวันนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นจุดที่เล่นน้ำทะเลนะครับ ไปซาวันไอ้ซาไอ้ไป ไม่ใช่ไปซาวันนะครับ สวยวันนะครับ ตรงนี้เป็นจุดท่องเที่ยวของไต้หวันนะครับ ครับเพื่อนๆด้านหน้าผมก็คือทะเล ไหซาวันนะครับเพื่อนๆที่ผมเคยทำคลิปครั้งก่อนนะครับ ทะเลตรงนี้สวยงามมากนะครับเป็นที่เล่นน้ำนะครับของคนไต้หวันนะภาคเหนือของไต้หวันนะครับ เราจะไปติดบรรยากาศสองข้างทางนะครับเพื่อนๆ ติดตามเส้นทางของเราไปนะครับ ครับเพื่อนๆอีกสักครู่ผมจะไป ไหว้พระพรหมศรีนานะครับเป็นวัดไทยนะครับเพื่อนๆวัดคนไต้หวันนะครับแต่เขาเอาพรหมศรีนามาตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ครับอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างบนนี้ครับ เพื่อนๆเตรียมพร้อมหรือยังครับ ไปเดินทางครับ
พร้อมแล้ว
ครับเดินทางครับ โบปีนบ่ปีซ่า โบปีนบ่มาเลย
นานเห็นบ่
ฮะ
อยู่ที่หมองนั่นน่ะนะ
เป็นได้ขั้นเอาอีกวะ
โอ้ย
ฮะ หรือขั้นเอากันอีกกันวะ อันนี้เป็นวัดไทยนะครับเด้อวัดไทยนะครับ วัดพรหมศรีนานะครับอีกสักครู่เราจะไปไหว้พระ แวะไหว้พระก่อนแล้วถึงจะไปที่กินซันนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆติดตามไปนะครับ เพื่อนๆตอนนี้พวกเราอยู่ที่วัด คนจีนนะครับแต่มีวัดไทยนะครับที่อยู่ข้างบนนะครับ เป็นวัดพระพรหมศรีนานะครับ เราจะไปเก็บบรรยากาศข้างในกันนะครับเพื่อนๆว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สายสุขภาพเราก็เป็นสายบุญด้วยนะครับ อีกสักครู่เราขึ้นไปที่ ใช่ครับอีกสักครู่เราที่ขึ้นไปที่วัดพระพรหมศรีนานะครับ
มาดูเลขนี้ครับผม
เลขไหนครับ
สามตัวครับผม
ไม่สูงนี่เพื่อนเสียง ป่อปวยนะครับเขาเรียกว่าป่อปวยนะครับ
หมายความว่า สามครั้ง
สามครั้งนะครับ
เพื่อ
แล้วแต่อธิษฐานนะครับ อันนี้เป็นเจ้า แม่กวนอิมนะครับเพื่อน
ดีว่ะ ดีแล้ว
ๆดีเจ้าแม่กวนอิมนะครับเพื่อนๆ เจ้าแม่กวนอิม
ขอเลขในใจ
สามครั้งผ่านบ่
ขอเลขในใจให้เป็น สองสามมันเลขเก่า
เพื่อนๆกำลังป่อโปยนะครับ
เฮ้ย คืออะไรนั่น รู้อย่างไรอ่ะ ฮะ มันเป็นอะไรถึงเก่งไม่ยังกัน ไม่
อันนี้แล้วแต่เพื่อนเขาอธิษฐานเองนะครับ
ของพี่ พันสองไม่ต้องเลย
โอ้
นี่เดียว
ผ่านนะครับ
ไม่ผ่าน
ผ่านครับ โชคมันๆนะครับ โอ้ครับ
2 ใน 3เอาใกล้ฮอดแล้วนี่ยังนี่กินได้เลยฉันฮอดจะฮอดแล้วนี่
ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ที่วัดไต้หวันนะครับแต่เป็นวัดไทยนะครับเพื่อนๆอันนี้ข้างหลังผมเป็นกวนอิมซันนะครับเพื่อนๆอีกสักครู่ผมจะขึ้นไปไหว้พระพรหมสีหน้านะครับ เพื่อนๆติดตามครับผมติดตามไปครับครับตอนนี้เรากำลังขึ้นไปไหว้สักการะ พระพรหมสีหน้านะครับ ก็ข้างๆก็แสดงภาพนะครับเพื่อน
ดี ความต้องงานดี
ๆมี
ถ้าความนึงต้องงานนึงดี นั่น
เจ้าทุกเจ้านะครับ
ถ้าความทั้งสองก็ดีถ้าหงายทั้งสองก็ดี
แสดงให้เราดูนะครับ อันนี้ก็คือพระพรหมสีหน้านะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นวัดไทยนะครับ พระพรหมสีหน้านะครับ เราเข้าไปไหว้สักการะบูชานะครับเพื่อนๆ ติดตามไปครับครับอันนี้ก็คือพระพรหมสีหน้านะครับเพื่อนๆที่มาจากเมืองไทยนะครับเขาเอามาไว้ตรงนี้นะครับเพื่อให้สักการะบูชานะครับเพื่อนๆตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังไหว้กันนะครับ เพื่อนๆกำลังจะไหว้กันนะครับ ครับคุณสายันนะครับ พระพรหมสีหน้านะครับ คุณเก่งนะครับไปคุณปีชานะครับ อันนี้ระฆังใหญ่เนาะเก่ง เนาะแล้ว
น่าจะชำนาญแล้ว
มันต้อง
น่าจะชำนาญ ไม่ถ่ายได้หลัง
ระฆังใหญ่นะครับเพื่อนๆอันนี้ระฆังใหญ่นะครับ ระฆังใหญ่
หัวโชคลาภหัว
อันนี้เป็นเจ้าพ่อโชคลาภนะครับ อันนี้โชคลาภนะครับ โชคลาภ เป็นโชคลาภนะครับ ครับวัดนี้เป็นวัดจีนนะครับแต่เป็น เอาวัดไทยนะครับมาตั้งที่ตรงนี้นะครับคือพระพรหมสีหน้านะครับเพื่อนๆฮวงจุ้ยดีมากนะครับตัวนี้ก็คือพระพรหมสีหน้านะครับพระพรหมสีหน้าด้านหลังจะเป็นทะเลนะครับด้านหน้าของพระพรหมสีหน้านะครับเพื่อนเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นทะเลนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับเป็นทะเลนะครับ
ฝั่งว่าภูเขา
เป็นฝั่งหนึ่งสุดยอดเลยเนาะตรงนี้เนาะบรรยากาศ
หลักฮวงซุยครับผมฮวงจุ้ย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 ครับผม
ฮวงจุ้ยใช่ไหม ฮวงจุ้ยใช่ไหม ฮวงจุ้ยดีมากนะครับ
ด้านหน้าทะเลด้านหลังภูเขา
ด้านหน้าทะเลด้านหลังภูเขานะครับ
สุดยอด
ตรงรอบวัดนะครับ ตรงนี้จะเป็นทะเลนะครับเพื่อนๆ เป็นทะเลนะครับ ทะเลตรงนี้ก็เป็นหน้าวัดนะครับตรงนี้เป็นหน้าวัดนะครับเพื่อนๆบนวัดตรงนี้ก็เป็นทะเลนะครับฮวงจุ้ยดีมากนะครับ
ข้างบนวัด
เอ้าฝนตก ตรงนี้จะมีพระนอนนะครับองค์ใหญ่ที่สุดนะครับที่อยู่ไทเปนะครับเพื่อนๆเราไปไหว้สักการะบูชาครับ
这里啊，里面还有一点，楼上还有两这栋的楼上还有2楼跟3楼。
อันนี้ก็คือพระนอนที่ใหญ่นะครับเพื่อนๆใหญ่มากนะครับ องค์พระพุทธเจ้าของเรานะครับ เป็นวัดพระนอนนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับ
ปฏิมากรรมพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
เมืองไทย
ครับที่อยู่ไต้หวันนะครับพระนอนนะครับใหญ่มากนะครับ ครับ อันนี้ก็คือวัดไทยนะครับเพื่อนๆนี่ครับศาสนาพุทธของเรานะครับ
坐这里，坐我里面。
มีพระพุทธรูปของคนไทยนะครับแล้วก็มีพระแก้วมรกตด้วยนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ พระแก้วมรกตนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆตรงนี้ก็คือวัด ไทยนะครับ พระพรหมศรีนานะครับเพื่อนๆ อันนี้ด้านหน้าวัดนะครับตรงข้ามวัดก็จะเป็นทะเลนะครับเพื่อนๆทะเล ฟูชิอิกังนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ เมื่อกี้พวกเราไหว้พระเสร็จแล้วนะครับพวกเราก็จะเดินทางต่อนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆติดตามเส้นทางจักรยานของเรานะครับจุดมุ่งหมายของเราว่าจะไปที่ ทุ่งกังหันลมนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเพราะว่าเวลาไม่พอไปที่จินซันนะครับ เวลาเราไม่พอนะครับ
ไปหลายหม่องเลย
ติดตามไปครับผมครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ ทัศนวิสัยไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนๆ เพื่อนผมคนนี้นะครับประสบอุบัติเหตุนะครับเมื่อกี้นี้ครับ คุณสายันนะครับ จักรยานล้มนะครับกะว่าจะไปที่จินซันนะครับ เราก็จะแวะที่ทุ่งกังหันลมนะครับวันนี้คลิปของเรา พอถึงทุ่งกังหันลมก็พอนะครับเพื่อนๆคลิปหน้าเราไปเก็บจินซันให้เพื่อนๆชมนะครับ วันนี้นะครับเราถึงทุ่งกังหันลมแล้ว ครับ ครับเพื่อนๆตรงนี้ก็คือที่เราจะไปทุ่งกังหันลมนะครับวันนี้ผมใช้จักรยานปั่นมานะครับเพื่อนๆโดยด้านข้างผมก็จะเป็นทะเลนะครับเพื่อนๆทะเลนะครับ ทะเลสวยงามมากนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมไปไม่ถึงจินซันนะครับเพื่อนๆต้องขอเพื่อนๆขอโทษเพื่อนด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อนได้รับอุบัติเหตุนะครับอีกอย่างทัศนวิสัยไม่ค่อยจะดีนะครับฝนตกนะครับเพื่อนๆ ฝนตกนะครับ เราไปถึงทุ่งกังหันลมนะครับวันนี้นะครับก็ขอโทษเพื่อนด้วยนะครับ ติดตามไหมครับผม พาเพื่อนๆมาที่ทุ่งกังหันลมนะครับที่ผมเคยทำคลิปครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราว่าจะไปที่จินซันนะครับทัศนวิสัยไม่ค่อยจะดีนะครับวันนี้นะครับ ก็เลยมาแวะสถานที่ตรงนี้นะครับ จุดนี้ผมเคยทำคลิปครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆจุดนี้นะครับสวยงามมากนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ทะเลนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับนะครับ เพราะว่า วันนี้ทัศนวิสัยไม่ค่อยจะดีนะครับเพื่อนๆหลังจากเราลงมาจาก นู้นนะครับ ทุ่งกังหันลมนะครับเพื่อนๆเราก็จะเดินทางกลับนะครับเพื่อนๆติดตามเส้นทางกลับนะครับเพื่อนๆฝั่งซ้ายฝั่งขวามือจะเป็นทะเลนะครับ ฝั่งขวามือจะเป็นทะเล เส้นทางอันตรายหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะเก็บบรรยากาศเท่าที่เก็บได้นะครับเพื่อนๆฝั่งนี้จะเป็นทะเลนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นทะเล ฝั่งนี้ก็จะเป็นภูเขานะครับเพื่อนๆเพื่อนๆติดตามไปครับผม เส้นทางจักรยานของเราครับ ติดตามไปครับ ครับเพื่อนๆจุดนี้ก็คือ จุดชมวิวนะครับ ที่กลางเส้นทางที่เรามานะครับเพื่อนๆ อีกสักครู่ผมจะไปเก็บบรรยากาศเพื่อนชมนะครับ เราต้องลอดอุโมงค์เข้าไปนะครับ ไป ตรงนี้เป็นชายทะเลนะครับเพื่อนๆลอดอุโมงค์นะครับ ลอดอุโมงค์ สวยงามมากนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำทะเลลดนะครับ ช่วงน้ำทะเลลด เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ วันนี้ทัศนวิสัยไม่ค่อยจะดีนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเมฆดำทะมึนนะครับคล้ายๆฝนจะตก ตรงนี้เป็นสะพานขาวนะใช่ไหมครับ สะพานขาวนะครับ ตรงนี้นะครับ
เหมือนไตเติ้ลหนังจีนนะ
อ่ะแต่ต้นนางชินบ่
ใช่ไหมประมาณนี้แหละเมื่อก่อนมันจะมี
เออ ครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเดินไปตรงนั้นนะ โอ้ยสุดยอดเลยเหรอ ครับเพื่อนตรงนี้สวยงามมากนะครับ จุดชมวิวนะครับเพื่อนๆระหว่างกลางทางนะครับที่เราพักผ่อนนะครับ อีกสักครู่เราจะเดินทางกลับแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่าวันนี้มันคล้ายๆฝนจะตกครับ นะครับเพื่อนๆข้างหลังนะครับ อีกสักครู่ฝนก็จะตกแล้วนะครับ ทัศนวิสัยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับก็เลยต้องกลับก่อนนะครับไปไม่ถึงจุดหมายนะครับวันนี้นะครับ รอคลิปหน้านะครับผมจะไปให้ถึงจุดหมายนะครับเพื่อนๆรอชมนะครับ ไปเราไปเก็บบรรยากาศรอบๆเลยครับเพื่อนๆติดตามนะครับ เราไปเก็บบรรยากาศนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ เป็นจุดชมวิวนะครับ ที่สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ เก็บบรรยากาศนะครับ ครับวันนี้เรามาถึงที่ตั้นสุ่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตั้นสุ่ยนะครับ ถนนคนเดินตั้นสุ่ยนะครับเพื่อนๆวันนี้เรามา แวะ อาหารเย็นนะครับ อาหารเย็น ครับ ตรงนี้เป็นถนนคนเดินนะครับที่ตั้นสุ่ยนะครับ เมนูวันนี้นะครับ ได้ราดหน้าไต้หวันนะครับราดหน้าไต้หวัน แล้วก็
เต้าหู้
ปิ้งเต้าหู้ไหม
ทรงเครื่องเหมือนเดิม
ทรงเครื่องเหมือนเดิมนะครับ กินง่ายๆนะครับ วันนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ
เหนื่อยมากครับวันนี้
เหนื่อยมากใช่ไหมครับ
ไกลมาก
บรรยากาศดีมากนะครับ ตรงนี้นะครับ
到那个ตั้นสุย
เก่งลงมือเลยครับ ลงมือเลยครับ
ฮะ
ลงมือเลยครับ
ลงมือนะ
ลงมือเลย
เอานี่ก่อนเลย 去哪里？
ลงเลย
นี่ครับ เป็น 我要跟他讲是不用出去。
ราดหน้าใช่ไหมครับ
อืมข้างในห่อกุ้งครับผม
ราดหน้า หอมกุ้งใช่ไหม
แต่ก็พอกินได้ครับ
สุดยอดเลยครับ
มีส่วนร่วมเลย
อร่อยครับอร่อยไหมครับ
ก็อร่อยเหมือนกันครับ
อร่อยครับ
ครับผมอร่อยเหมือนกันครับ
ครับ
อร่อยบ่อร่อยอ่ะที อร่อยอย่างเดียวเลยทีไหนพี่คุณ
อร่อยอย่างเดียว
ลอง คุณสายยลองชิมไหมครับวันนี้ปั่นทั้งวันเลยวันนี้
วันนี้ ใช้พลังงานเยอะนะครับ
ปั่นทั้งวัน
ราดหน้าไต้หวันนะครับ
ไม่จับหม่องเลยครับทั้งวัน บรรยากาศดีครับผมลมไป
ครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เรากลับมาถึงจุด สุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะกลับไปถึงบ้านนะครับ เป็นไงครับ คุณเก่งคลิปนี้นะครับ
เหนื่อยครับทั้งวันเลยครับระยะเวลา
เหนื่อยครับ กี่
ก็ร้อยกว่ากิโลแหละนะ
ร้อยกว่ากิโลนะครับ
ครับผม
ครับ วันใดคุณปีชา
โดยประมาณ 95 กิโล
สบายสบายครับ
เป็นไง สบายสบายใช่ไหมครับฟินฟินเลยใช่ไหมครับ สายันครับ คลิปนี้
อาการสาหัสครับ
อาการสาหัสนะครับ
เอาบอกไป
ก่อนไปคลิปก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ถ้าคุณแคร์อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับจำเข้ามา
ครับผมครับขอบคุณครับผม
บ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบายขอบคุณครับ
ครับ